ดีลดีราคาเด็ดเฉพาะช่วง PAYDAY สิ้นเดือนนี้เท่านั้นลดมากกว่าครึ่ง
ชิ้นแรกโทนเนอร์แพด mizumi Black Nova กำเนิดผิวใหม่ สะอาดล้ำลึกผิวละเอียดเรียบเนียนขึ้นมีทั้งหมด สาม สูตร กระปุกละ แปดสิบ แผ่น สูตรสำหรับผิวมันหรือผิวเป็นสิว สูตรสำหรับผิวขาดน้ำต้องการความชุ่มชื้น สูตรสำหรับผิวมีปัญหารูขุมขนกว้าง แพดทำมาจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ้ม essence ได้ดีมาก แพดก็น่ารักแนบเนียนสนิทไปกับผิวสุดๆ แนะนำให้ใช้ก่อนแต่งหน้าแล้วไปแต่งตาก่อน ทำให้ผิวเย็นได้รับการบำรุงแบบพอดี ช่วยให้แต่งหน้าติดทนมากยิ่งขึ้น finish ผิวสวยฉ่ำพร้อมสู้ทุกสภาพอากาศ
เฉพาะช่วง PAYDAY นี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กดช็อปด่วน
อีกชิ้นก็โปรดีไม่แพ้กันชุดชั้นในผู้หญิงที่ต้องมีทุกของดีจาก
คน
sabina รุ่นนี้เป็นบราเกาะอก match ได้หลายชุดแบบไร้โครงแต่เก็บทรงสวยมากๆ ถอดสลับสายได้เกาะอกได้อย่างดีแบบไม่ต้องกลัวหลุดใส่ได้กับหลายชุดหลายแบบ อยากจะเก๋อยากจะเรียบร้อย อยากจะ sexy เบาๆแฟชั่นจ๋าก็คือได้หมด เป็นแบบ basic ค่ะ มีสีดำสีเนื้อที่ทุกบ้านต้องมี
เฉพาะ PAYDAY ช่วงสิ้นเดือนเท่านั้นบาร์แพ็คสามชิ้นเหลือแค่ชิ้นละ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาท บอกต่อสินค้าดีโปรเด็ดแบบนี้เฉพาะ PAYDAY ช่วงสิ้นเดือนเท่านั้นนะ รีบกดช็อปเลยที่ปุ่มรูปสินค้าที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยค่ะ